เพชรจ้า ตอบแล้ว นิวเคลียร์ เปิดตัวรักใหม่ บ๊อบบี้ ศรีระพี ทายาทหมื่นล้าน เมาเรื่องแซบเสิร์ฟผ่านหน้าจอเพื่อแฟนๆ อย่างทันท่วงทีสำหรับสามพิธีกรเพชรจ้าวิเชียร แจ็คแฟนฉัน และพชร์อานนท์ในรายการทัวร์มาลงทางช่อง โมโน ยี่สิบเก้า โดยนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีแจ็คแฟนฉันได้เปิดประเด็นร้อน ด้วยการยิงคำถามเด็ดส่งตรงไปคนใกล้ตัวอย่างดีเจเพชรจ้าถึงเรื่องที่อดีตภรรยานิวเคลียร์หรรษาเพิ่งเปิดตัวหนุ่มรู้ใจดีกรีทายาทหมื่นล้านอาณาจักรแกรนด์โฮมบ๊อบบี้ ศรีระพีต้อนรับวันวาเลนไทน์จนกลายเป็น Talk of the Town นั่นโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก ซึ่งทางด้านของดีเจเพชรจ้าก็ยินดีตอบกลับแบบไม่มีหมดเม็ดให้เราได้ฟังว่า เจอกันบ่อยเลยครับ เจอกันทุกวันพูดคุยกันทุกวันไม่ต้องสแกนให้นิวเคลียร์หรอกเขาโตแล้วเขาดูผู้ชายเป็นอยู่แล้วคบกันดูกันมาหลายเดือนแล้วลาถึงจะเปิดตัวไทก้าและตัวผมมีโอกาสได้เจอเขาเพราะนิวเคลียร์ยังอยู่บ้านผมไงบ๊อบบี้ก็เคยมาที่บ้านผม ส่วนเรื่องที่หลายคนตั้งคำถามว่าหากนิวเคลียร์แต่งงานใหม่เจ้าตัวจะยินดีหรือไม่นั้นดีเจเพชรจ้าก็ได้กล่าวเสริมว่ายินดีดีครับหมอดูก็เคยทักนิวเคลียร์ว่าจะได้แต่งงานสองครั้งตอนนั้นก็งงๆว่าเราเพิ่งแต่งงานได้สองปีแล้วจะแต่งงานยังไงสองครั้งหมอดูพูดยังแปลกใจอวยพรขอให้เขารักกันนานๆไม่ต้องมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันขอให้ราบรื่นครับ